สวัสดีครับ อยู่กับเรานะช่องสองสิงห์ channel นะครับครับวันนี้ก็มา พามาเที่ยวนะครับทุกคนพามาเที่ยวตลาดสองสิงห์นะครับสองสิงห์ market เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างที่นี่เดี๋ยวพามาชมของอร่อยครับอร่อยให้ดูกับตรงนี้ก่อนนะครับตลาดสองสิงห์ market นี่เลยฮะร้านนี้ ร้านชัยพัฒน์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะครับเป็นร้านเด่นอีกร้านหนึ่งของตลาดเรานะครับก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่มีเป็นทั้งชุดทานคนเดียวชุดซุปเปอร์ทานกันหลายคนแล้วก็เป็นบุฟเฟ่ ราคาก็ตามป้ายนี้เลยครับ สามารถใส่ถุงกลับบ้านได้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้นะในช่วงที่ โควิดนะครับ ดูหน้าตากันหน่อยนะฮะหน้าตาแม่ค้า ดู <laughs> เปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่9 โมงถึง4 ทุ่มนะครับร้านนี้นะครับ มาแต่เช้าหรือว่ามาช่วงวันมาช่วงเย็นก็ได้ทานแน่นอนนะครับ กับร้านนี้ครับชัยพัฒน์ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ครับผมโดดเด่นที่ก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ครับ สวัสดีครับพี่ร้านนี้กันบ้างแล้วกันนะครับร้านบะหมี่เกี๊ยวปูเลยครับผมมีทั้งบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูแดงหมูกรอบข้าวหน้าหมูแดงข้าวหน้าหมูกรอบนะครับ เป็นเจ้าเก่าจากทางด้านอุดมสุขนะครับ สั่งได้ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่เห็นนี้นะครับ 093-302-3205 ครับกับบะหมี่เกี๊ยวปูเหลยครับผมเป็นร้านดังอีกร้านหนึ่งที่นี่ตลาด สองสิงห์ market ครับ อร่อยอร่อยอร่อย สวัสดีครับทุกคน พามาดูร้านต่อๆกันเลยนะครับ แล้วผมร้านนี้กันบ้างนะครับกุ้งอบวุ้นเส้นคุณพัฒน์นะครับ วันนี้กุ้งตัวใหญ่ๆฮะแล้วก็ วุ้นเส้น เข้มข้นนะครับมีน้ำจิ้มแถมด้วยราคาวันนี้ ลดราคาอยู่ที่ กล่องละ45 บาทนะครับโอ้โหราคานี้ ที่อื่นผมว่าไม่มีราคานี้แน่นอนที่นี่ที่เดียวตลาดสองสิงห์นะครับ เบอร์โทรศัพท์สั่งจองหรือว่าสั่ง ไปทานที่บ้านได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้ครับ 085-596-9498 นะครับ จะส่งตรงถึงบ้านครับ ร้านนี้ชื่อเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วไม่มีมีแต่เป๊ปซี่แก้ว มีหลายหลากน้ำ เครื่องดื่มสดชื่นนะครับเก็บทรงเมล มาต่อครับมาต่อครับ แบบว่าข้าวผัด วันนี้มีทั้งข้าวผัดหมูข้าวผัดไก่ข้าวผัดรวมมิตร ข้าวไข่เจียว เกี๊ยวทอด มีทั้งเกี๊ยวทอดมีทั้ง เขาเรียกว่าปอเปี๊ยะใช่ไหม ครับอาหารทานเล่นนะครับ จะโรยหน้าบนข้าวผัดก็ฟินเหมือนกันนะครับ อร่อยอร่อยกับร้านนี้ครับแบบว่าข้าวผัดนะครับปอเปี๊ยะเกี๊ยวทอดครับผม ร้านนี้เขาอยู่กันประจำกับที่ตลาดเรานะครับมาถึงช่วงเช้ามาถึงช่วงวันช่วงเย็นก็ได้ทานเหมือนกันเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยหนึ่งร้านครับ โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาร้านนี้บ้างแล้วกันนะครับ ดูหุ่นน่ารักขนาดนี้ <laughs> ก็ต้องร้านนี้เลยครับร้านนี้อร่อยไม่อร่อยดูจากคุณแม่ค้าได้เลยร้านเด็กอ้วนนะครับร้านเด็กอ้วนข้าวหมูทอดข้าวไก่ทอดนะครับอันนี้มีข้าวไก่อบด้วยข้าวหมูอบนะครับข้าวไก่ทอดยำแซ่บนะครับ ราคาไม่แพงราคานี่เหมือนกับสตรีทฟู้ดทั่วไปเลยแต่ว่าจัดมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ตลาดสองสิงห์ market ของเรากว้างขวางมากมายเลยห้องน้ำสะอาดแล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวก ทุกอย่างดีดีทั้งหมดเลย ติดกันนะครับกับร้านนี้ชื่อร้านเดียวกันเลยร้านเด็กอ้วนนะครับมีทั้งน้ำปั่นกาแฟนะครับ น้ำผลไม้แล้วก็เหล้าปั่นด้วยครับ มาสดชื่นสดชื่นเติมความอร่อย ต่อจาก ข้าว น่าได้เลยครับผม ร้านไม่ซิ่งก็ปิ้งย่างครับร้านนี้ครับร้านนี้กันบ้างแล้วกันนะครับมีทั้ง ปลาหมึกนะครับมีทั้งลูกชิ้นแล้วก็มีเครื่องดื่ม สมุนไพรนิดหน่อยด้วยนะครับผมปลาหมึกย่างนะครับเริ่มต้นที่ไม้ละ10 บาทนะครับ น้ำจิ้มสุดเด็ดสุดยอดเลย ครับผม อันนี้น่าจะ <laughs> ครับผมอันนี้ลูกค้าช่วยโปรโมทค่ะขอบคุณมากเลยน้ำเก๊กฮวยกระเจี๊ยบนะครับ โอ้โหแต่ว่าสีสันมันเหมือนไม่ใช่อ่ะเหมือนเป็นแบนเป็นกั๊กอ่ะ <laughs> เครื่องดื่มสมุนไพรนะครับ พร้อมกระดกใช่ไหมครับผมพร้อมดื่มพร้อมทานเลยนะครับ ทานปิ้งย่างแล้วเนี่ยกระดกน้ำ สดชื่นเลยนะครับ ฝากด้วยกันหนึ่งร้านนะครับ ตลาดของเราก็มี อาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับทุกคน ตรงนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ทุเรียนนะครับทุเรียนหมอนทองนะครับ โอ้คนมาจองกันเยอะครับทุเรียนหมอนทองร้านนี้ แกะกันสดๆเลยนะครับ อยากได้ ลูกไหนอยากได้ไซส์ไหน กรอบหรือว่านุ่มหวานหอมเลือกได้เลยครับบอกพ่อค้าแม่ค้าเราจัดให้ครับ ร้านนี้กันบ้าง ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนครับผม ร้านนี้ครับ ลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับกับร้านมันไม่อะเฟรนช์ฟรายชีสนะครับ ก็มีให้เลือกหลายไซส์เลยไม่มีแค่เฟรนช์ฟรายชีสด้วยนะครับมีอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นนักเก็ตนะครับอย่างเช่น ชีสบอลหรือว่าจะเป็นพิซซ่าทอดนะครับ สนใจกับร้านของทานเล่น ของทอดนะฮะก็ต้องร้านนี้เลยฮะยกให้ร้านนี้เลยมีบริการทั้ง LINE MAN GrabFood แล้วก็โรบินฮูดด้วยครับ จะส่งตรงถึงบ้านนะครับผม อ่ะร้านนี้น่ารักน่ารัก ทั้งคนขายทั้งลูกค้าน่ารักน่ารัก
I want nobody but you.
ร้านนี้ครับมีหมีเป็น มัสคอตนะฮะ เป็นตัว
I want nobody but you.
เชิญชิมครับผม <laughs> ร้านมินิแพนเค้กนะครับ
I want nobody but you.
มีบริการ สั่งทั้ง LINE MAN GrabFood เหมือนกันนะครับ
I want nobody but you.
ก็เป็นแพนเค้กที่เลือกท็อปปิ้งฟรีด้วยร้านนี้จัดให้ฟรีๆเลยแต่ชอบ รสชาติไหน ราดได้เลยนะครับ มีตั้งแต่ 20 บาทถึง 30 บาทนะครับ แล้วก็มีเป็นแพ็คด้วยครับ ต่อมาเป็นร้านคนกินเครปกันบ้างนะครับเป็นเครป ไส้เยอะฮะหลากหลายไส้ให้เลือกเลยเค้กคอนเฟกฝอยทองกล้วยหอมพริกเผาหมูหยองแฮมพิซซ่าสาหร่ายกุ้งฝอยทองโอ้เพียบครับผมหรือว่าเป็นทางด้าน ของหวานก็ได้หรือว่าของคาวรวมกับของหวานฮะ ชอบแบบไหนจัดเลยครับ คนกินเครปครับผมร้านนี้ก็เป็นร้านดังนะแล้วก็มีทั้ง Grab Food นะครับมีทั้ง LINE MAN ก็จัดส่งได้เหมือนกันครับ ตามมาครับทุกคน โอ้ไลฟ์สดวันนี้ เชิญชวนเชิญชิมอาหารอร่อยกันในย่านนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ตรงนี้ครับร้าน ประมาณว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยมีทั้งเกี๊ยวซ่าฮะมีทั้งโซเมนมีทั้งบะหมี่มีทั้ง เขาเรียกว่าอะไรข้าวโพดอบเนยครับผมก็ทานคู่กันนะฮะลงตัวดีนะครับ อุด้งเย็นนะครับโซบะ เป็นร้านญี่ปุ่นจ๋าๆเลยร้านนี้โหน่าทานนะครับ ถ้าเกิดว่าเบื่ออาหารไทยเบื่ออาหาร ฝรั่งแล้วเนี่ยลองมาดูร้านนี้กันบ้างแล้วกันนะครับ ครับผมแม่ค้าไลฟ์สดเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ครับผมโอ้ออเดอร์มาแล้วกับร้านนี้ครับชาบูเสียบไม้ครับผมตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ที่10ไม้แถม1ไม้ด้วยครับแล้วก็ถ้าเป็น20ไม้แถม2ไม้แฮ่ <laughs> ร้านชาบูเสียบไม้ชนิดอาภานะครับ มีให้เลือกครับผมผักวุ้นเส้นฟรีด้วยอันนี้แถมมาเลยนะครับ ก็มีตัวเลือกให้เลือกเพียบเลย โหนี่หมึกใช่ไหมเนี่ยหมึกหนวดหมึกครับ มีหลายแบบนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ จริงมีหลายร้านนะวันนี้ก็หยุดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่า ทุกวันก็มาเต็มทุกร้านนะครับ ร้านนี้ขนมกันบ้างแล้วกันนะครับขนม จากร้านเมียนะครับเป็นร้าน ทำขนม เนยกรอบนะครับเนยกรอบ เนยเอามาทำเป็นให้กรอบ <laughs> แล้วก็มาแพ็คเป็นกระปุกแบบนี้นะครับทานเล่นอร่อยๆนะครับก็มีให้เลือกเยอะนะครับ มีจำนวนของ ขนมเนี่ยเยอะนะฮะ มีหลายอันเลยนะครับหนึ่งกล่องหนึ่งกระปุกนะครับ35 บาทแต่ว่าตอนนี้โปรโมชั่นเหลือ3 กระปุก 100ครับ จัดไปครับ สั่งไปทานที่บ้านได้นะครับตอนนี้ก็มีเบอร์โทรศัพท์ 0636941151 ถ้าเกิดว่าสั่งหลายๆกระปุกก็เดี๋ยวมีพิเศษให้ด้วยครับผม แนะนำต่อกันเลยนะครับกับร้านไก่อบโอ่งนะครับโอ้โหร้านนี้ก็ สวัสดีด้วยครับเป็นร้าน ที่โดดเด่นเรื่องไก่อบโอ่งนะครับไม่เหมือนใครนะครับ เรียกว่า เป๊ะกันมากทีเดียวสำหรับอุณหภูมิของเขานะมีตัววัดมีอะไรพร้อมเลยกับร้านแป๋วซิ่งครับ ก็ส่งฟรีนะครับส่งฟรีย่านวัดด่านแล้วก็ ซอยแบริ่งนะครับส่งฟรีเลยตอนนี้ก็มีมาไซส์แบบว่าให้ชิมด้วยนะครับทั้ง30 บาท49 บาท เป็นรสชาติของไก่อบโอ่งนะครับแท้ๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ยังไม่เคยลองนะมาร้านนี้ครับเบอร์โทรศัพท์ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ 0949483169 นะครับแต่ว่าโทรมาสั่งนะครับ หรือนะครับส่งฟรีนะซอยวัดด่านซอยแบริ่งนะเราส่งฟรีเลยนะครับ ฝากด้วยกับร้านนี้ครับ น้องแมนยูครับผักสดนะฮะชื่อน่าเชียร์มากเลย น้องแมนยูวันนี้เอาผักสดมาเยอะมากแล้วก็ เครื่องปรุงก็ ใครขาดอะไรเนี่ยมาซื้อหาตรงนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งมะนาวมีทั้ง ใครขาดอะไรมะเขือนี่ก็เป็นพวกต้มยำแกงป่าอะไรได้หมดเลยนะครับ พวกเผ็ดนะครับพวกขนมจีนก็ได้นะครับมีทุกอย่างจริง ผักมีให้เลือกมากกว่า20รายการนะครับ ฝากด้วยกับร้านน้องแมนยูนะเจอกับร้านนี้บ้างแล้วกันนะครับพวกเรา ร้านนี้เลยครับหมูกระทะชั่งกิโลนะครับจากร้าน T&P นะครับ ร้านนี้ มาตักกันได้เลยนะครับโลละ169 บาทนะครับ น่าทานมากเลยนะครับมีหลายสูตรนะครับหมูหมักเนี่ยแล้วก็ทั้งไก่หมักหมูหมักมีทั้งปลาหมึกด้วยโหนี่ หนวดปลาหมึกแบบนี้เนี่ยอร่อยนะ ครับผม มีแมงกะพรุนมีเต้าหู้ปลามีไส้ด้วยครับมีหลายอย่างนะครับ หมูกระทะ T&P นะครับ ก็ สั่งมาที่บ้านก็ได้เหมือนกันมีบริการขนส่งด้วยนะครับ093นะครับ262 4721ครับ หลากหลายจริงๆตลาดของเรา ตอนนี้กันบ้างนะครับ ชื่อว่าร้าน แหนมปลากายกุ้ยช่ายทอดครับผมขายทั้งแหนมปลากายนะครับขายทั้งกุ้ยช่ายทอดนะครับ มีให้เลือกเลยกุ้ยช่ายมีหลายไส้ อร่อยชุดละ25 บาทครับ มันแก้วไส้เผือกไส้ผักนะครับอยากกรอบๆก็มี สั่งได้เลยนะครับ ฝากอีกร้านหนึ่งไว้ด้วยครับแหนมปลากายกุ้ยช่ายทอดนะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านนี้บ้างครับ <laughs> โอ้โห นี่เราไม่ต้องไอ้นี่เลยนะเขาเรียกเราเลยนะ <laughs> ครับผมร้านหอยทอดกันบ้างนะครับหอยทอดป้ากัญญาครับ มีหอยทอดหลายแบบนะครับมีทั้งหอยทอดมีทั้งผัดไทยเนาะผัดไทยกุ้งสดนะครับผัดไทยทะเลนะอร่อยนะครับผัดไทย หอยทอดรวมกันเลยก็ได้ใช่ไหมครับ <laughs> อ๋อได้เลยหรือว่า โอ้โห ตัวจริงต้องหอยใหญ่ หอยป้ากัญญาย้ายใหญ่ แล้วก็มีขนมผักกาดด้วยเนาะ คุณตลาดสองสิงห์ด้วยขอบคุณป้าด้วย นี่ที่นี่เลย ครับผมติดกันกับร้านข้าวแกงแม่เพชรครับ โอ้โหนี่ข้าวแกงที่นี่กุ้งตัวใหญ่นะ ครับผม มีทั้ง กะเพราหมูปลาหมึก ผัดบวบเนาะผัดบวบกุ้งโอ้กุ้งตัวใหญ่ แกงส้มครับ มีขนมจีนด้วยครับวันนี้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะโหผมว่า สุดยอด ขอบคุณมากครับ ร้านไข่ไก่สดนะครับจากร้าน PM นะครับร้านนี้ก็มีทางเป็นแผงนะครับ หรือว่าจะเป็นทางด้านมาเป็นชุดแบบนี้ ครับผมน่ารักน่ารัก ครับผมติดกันกับร้าน PM ก็ เป็นซูชิ PM มากแล้วกันนะครับติดกันนะครับ ตอนนี้ หลากหลายหน้ามากเลยโห แบบนี้ราดซอสแบบนี้น่าอร่อยนะครับ มีทั้ง หน้าสาหร่ายหน้าปลาต่างๆนะครับ แล้วก็มีกุ้งมีไข่กุ้งด้วยแบบนี้นะครับชิ้นละ5 บาทเท่านั้นเองนะครับ10 ชิ้นแถมฟรี1ชิ้นนะ PM ซูชินะครับ มีบริการส่งด้วยนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตามนี้เลยนะครับ 095 959 0688 นะครับ บริการส่งด้วยนะครับกับร้านซูชิ PM นะฮะ จะส่งได้เลย อยากได้แบบไหนเนี่ย จัดให้นะครับ ร้านน้ำมีหนึ่งร้านนะครับร้านนี้เป็นร้าน เด่นในเรื่องชาใต้เข้มๆนะ ชาใต้เข้มข้นนะครับแต่ร้านปาหนันชาปาหนันนะครับ ร้านนี้ก็มีบริการส่งเหมือนกันทั้ง LINE MAN ทั้ง GrabFood นะแล้วก็โรบินฮูดด้วยครับ มีไข่มุกแถมให้ฟรีด้วยเนาะวันนี้ครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจสั่งน้ำอร่อยอร่อยน้ำชง รสชาติเข้มข้นนะครับร้านนี้ฮะชาปาหนัน064นะครับ916 7555ของแท้ต้องชาปาหนันครับ พวกเรา มาเจอกับร้านนี้บ้างนะครับ โอ้ร้านนี้ทุกคนน่าจะรู้จักนะร้าน NK Donut นะครับ เขามีแอบดูหน่อยแล้ว โอ้มีหน้านม หน้าช็อกโกแลตหน้า สีหวานๆแบบนี้ผู้หญิงชอบแน่เลย นะครับ NK โดนัท เค้กโดนัท by น้องแพรครับ ผู้เข้าประกวด จากทางด้านตลาดของเรานะครับ โอ้โหร้านนี้ ทาโกยากิฮะ ทาโกยากิแนวญี่ปุ่นนะครับทาโกยากิ PM นะครับ ร้านนี้เห็นแล้วหิวเลยอ่ะเป็นทาโกยากิกรอบๆนะครับโอ้โห ขอชิมสัก 70-80 ชิ้นได้ไหมครับเนี่ย <laughs> โอ้โหน่าอร่อยอ่ะขอบคุณครับผมชอบมากเลยทาโกยากิ ครับผมโอ้โห มาร้าน นี้น่ะอารมณ์หวานแหววทุกทีเลยครับร้านเค้กหอมมนนะครับมีทั้งไอศครีมให้เลือกเยอะแยะเลย วันนี้น่าทานมากเลยโอริโอมีโรมิสนะครับมีมะนาวกะทิกาแฟ ยาคูปีโป้นะครับไมโลโอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยชาไทยมะม่วงนะครับ เห็นแล้วน้ำลายสอเลย <laughs> เจ้าของร้านนะครับ เขามีขนมให้เลือกด้วยครับทั้งเป็นทางด้านคุกกี้นะหรือว่าจะเป็นทางด้านเค้กนะครับโปรโมชั่นก็ มี4ชิ้นแล้วก็แบบ3ชิ้น100นะครับ ของก็สะอาดนะครับทางด้านตลาดของเรานะจุดบริการ ดีเยี่ยมทุกๆร้านนะมีหมดเลยแบบนี้ รับรองด้วยความสะอาดนะครับ ครับผมวันนี้ก็ต้องขอ ปิดรายการเพียงเท่านี้ครับ รอบหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ